เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกับอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle ในเวอร์ชัน Z หรือเวอร์ชัน C หรืออะไรก็ตามที่อยากจะเรียกกันก็ว่าไปนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กับด่าน Super Battle Road ที่เพิ่งได้รับการอัปเดตมาเลยนะแต่ผมต้องขอเกริ่นกันสักนิดนึงว่าทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมเราถึงมาทำคลิป Super Battle Road หรือ SBR นะฮะต้องขอบอกกันก่อนเลยนะฮะว่าตอนนี้ในเวอร์ชัน Z ของเรานั้นได้มีการปรับเปลี่ยนนะฮะในการมาของ Super Battle Road จากเดิมเนี่ยเราจะมี Super Battle Road มาหรือ SBR ในช่วงของกิจกรรมใหญ่มาและมาทีเดียว 10 ด่านเลยทีเดียวนะก็คือเราเล่นกันแบบจัดเต็มทีเดียวในวันเดียวกันเลย ทีนี้เกมได้ทำการปรับเปลี่ยนว่าให้ SBR มันมาบ่อยขึ้น แต่มันมาเพียงแค่ครั้งละ 1 ด่านเท่านั้นนะต้องอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจหรือบางคนอาจจะโอเคก็อย่างน้อยก็มีด่านให้เล่นมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันแต่สำหรับผมนั้นก็ถือว่าน่าพอใจนิดนึงแล้วกันนะอย่างน้อยก็ถือว่ามีอะไรให้ทำในระหว่างทางไม่หมดเร็วจนเกินไปก็แล้วกันแหละนะมาก็สำหรับ SBR ที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาในตอนนี้ก็จะเป็น Planet Namek Saga นะฮะนั่นก็คือ cat ที่ได้รับการ buff อย่างยิ่งใหญ่ในช่วง Worldwide Celebration ที่ผ่านมาเลยทีเดียว ประชดครับผม <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นถือว่าได้ buff กันแบบสุดๆไปแล้วนะสำหรับ Planet Namek Saga เนาะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันว่าหน้าตาทีมที่จัดไปแบบจัดเต็มกันจะเป็นเพียงใดกันสำหรับทีมของผมนะครับต้องบอกก่อนว่าผมนั้นเกลือเจ้าโกคูวายทำให้ผมไม่มีโกคูวายผมก็จะได้เป็นฟรีเซอร์แทนแต่ไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ว่าคุณจะไม่มีตัวละครวายหรืออะไรใน cat นี้ก็จะมีตัวละครฟรีที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นพวกกินนิวหรือคุณจะมีเนลอะไรก็ตามต่างๆเนี่ยในทีมนี้ก็สามารถเอามาเล่นได้ด้วยกันตัวฟรีก็พอเอามาเล่นได้ตัวตู้ก็มีไม่กี่ตัวเองเพราะฉะนั้น ก็อย่ามองข้ามตัวฟรีกันนะครับสำหรับคนที่เกลือตัวละคร Worldwide หรือไม่มีตัวละครในช่วง Worldwide นั่นเองนะครับ อธิบายกันก่อนเลยกันนะว่าทีมที่พกกันไปนั้นจะเป็นยังไงนะก็จะเป็นฟรีเซอร์ตัว Worldwide Celebration แล้วก็แย้3 LR ตัวฟรี แล้วก็แย้สีม่วงตัวฟรีนะต้องบอกก่อนว่าเจ้านี่ผมก็ไม่รู้นะว่าในด่านเนี่ยเราจะเจอโกคูเยอะขนาดไหนเพราะในภาคมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเจ้านี่อาจจะแทงไม่ได้แต่มีข้อดีในการลด Attack Defense ของศัตรูนั่นเอง ส่วนซาบอนโดโรเลียเนี่ยเราก็เอาไป support ส่วนจิสึนี่เราเอาไปทั้งดูไม้ตายแล้วก็ support ด้วยนั่นเองส่วนไอเทมที่พกไปนี่ต้องเป็นวิสอิคารัสแล้วก็หมายเลข8แล้วก็ Princess Snake ก็คือไอเทมพื้นฐานของในการลง SBR นะแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมนั้นยังไม่รู้ว่าในด่านนั้นมันจะยากเพียงใดเพราะผมก็ยังไม่ได้เล่นด้วยนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมและลุยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะ แม่ดูซิว่า SBR Planet Namek Saga เนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะสำหรับ cat ที่เพิ่งได้รับการ buff สุดยิ่งใหญ่ในช่วง Worldwide นะเปิดมาเราก็ไม่ได้ดูด้วยนะว่ามีอะไรแต่ที่แน่ๆเปิดมามีซาบอนกับโดโรเรียไม่รู้ว่าจะตีแรงเพียงใดแต่เอาเป็นว่าเราก็จะกดวิสทันทีทันใดก็จะเป็นเทคนิคในการเล่นของผมนะฮะ แต่ข้อเสียคืออ๋อเราเห็นแล้วฮะว่าตรงนั้นเรามีไม้ตายเต็มเห็นไหมนี่คือข้อดีของการที่เราพกจิสึมานะเพราะฉะนั้นเราจะเอาฟรีเซอร์ตรงนี้ไว้ ก็น่าจะได้อยู่เราจะให้ลด damage ที่ซาบอนแล้วกันเพราะว่าถือว่าฟรีสนั้นตีซาบอนเข้าได้มากกว่าการที่มันตีโดโรเรีย ฟรีเซอร์เราจะได้ยิงท่าใหญ่ไหมไม่ได้ยิงท่าใหญ่นะถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มาดูซิว่ามันจะโหดเหี้ยมอำมหิตเพียงใด จริงๆเราน่าจะเอาจิสึมาไว้ข้างล่างโอ้ยนี่ขนาดกดวิสแต่เดี๋ยวอย่างว่านะต้องเข้าใจว่าหนึ่งก็คือฟรีเซอร์เนี่ยมันไม่ได้แทงได้ผมน่าจะเอาวิสมาไว้ข้างหน้าเว้ยว่าถ้าเอาไม่ใช่เอาจิสึมาไว้ข้างหน้าเพราะอย่างน้อยจิสเนี่ยเวลามันกดไม้ตายเนี่ยไอตัวข้างหลังก็จะได้ buff ของพวก defense อะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยโอ้มันตีแรงเหมือนกันนะน่ะเอาจริง มาฟรีดโดนไม่ตายด้วย 180,000โอ้ขนาดฟรีด200,000 What the เอาละครับผมก็กลับมาอยู่กันในรอบที่2นะก็เมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันตีแรงเพียงใดแม้ว่าเราจะใช้วิสแล้วก็ตามนะบวกกับว่าฟรีเซอร์เราไม่ได้ยิงทำให้ตายด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อมั่นในทีมเดิมของผมนะเพราะฉะนั้นไปลุยกันเลยดีกว่าว่าทีมนี้มันผ่านได้เชื่อผมเชื่อผม เปิดมาถึงว่าเรารอบนี้เรามี roll ที่ดีกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่งนะเพราะว่าตัวละครเรานั้นอัดแน่นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยตัวละครที่แข็งแกร่งสุดๆไปเลย ผมก็จะให้ฟรีเซอร์ตัวนั้นไปอยู่ตัวสุดท้ายกันแล้วกันนะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือโอเคมากกว่าเราก็จะใช้วิสเหมือนเดิมนะเป็นเทคนิคเดิมที่เรายังคงเชื่อมั่นและฟรีเซอร์เราไม่ได้ยิงท่าใหญ่อีกแล้วหรือนี่ยังได้ยิงท่าใหญ่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เราก็จะอัดไปที่ซาบอนตัวเดียวเลยดีกว่าไหม ไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าฟรีเซอร์ตัวนี้เราก็ได้ยิงท่าใหญ่อยู่ดีเพราะฉะนั้นตีโดโดเรียไปเลยดีกว่า มันต้องผ่านสินะ มาฟรีเซอร์ตัวเพื่อนตีไปที่5,800,000นะถือว่าเป็น damage ที่มหาศาลมากแม้ว่าเขาจะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ยังไม่ได้เบิ้ลด้วย แสบตาจริงๆเลยเป็นอะไรที่แสบตาเสมอ2 ล้านนะฮะ ก็โดนตีธรรมดาไม่เจ็บนะถือว่าเรื่องโดนตีธรรมดาเราไม่มีปัญหาเพราะเรามีทั้งวิส แต่ถ้าโดนไม้ตายเนี่ยเมื่อกี้ถือว่าเหวออยู่ระดับหนึ่งเลยนะ500,000นะเพราะว่าฟรีเซอร์3ของเรานั้นก็ยังต้องค่อยๆบิวทีละนิดทีละหน่อยด้วยแถมไม่เบิ้ลไม้ตายให้เราบ่อยๆซะด้วยเนี่ย โอเคต้องให้ด่าให้ดุให้ว่าสักนิดนึงอะนะ ปิ้ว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 เนื่องจากว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าตัวอัดมันเป็นอะไรนะก็เลยไม่มีเสียงเกมนะทีนี้ก็เลยว่าอะไรที่ถูกใจเดี๋ยวจะอัดเสียงเข้าเองแล้วกันนะวิสวิสวิสปุงอย่างเงี้ยแม่เราเล่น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 เอาคำขับพอ <laughs> โหติคีแรงมาก เป็นตัวฟรีที่ทุกคนควรจะทำนะเพราะว่ามัน EZA มาแล้วโคตรเก่งโดยการที่เราเห็นแล้วว่ามีจิสึอยู่ตรงนั้นทำให้เราได้เห็นเลยว่ามีไม้ตายใส่โดโดเรียตรงกลางแต่ไม่ต้องกลัวนะโดโดเรียเนี่ยมันจะต้องนอนก่อนแน่นอนเพราะว่าเราฆ่าโดโดเรียแล้ว เราจะใช้ฟรีดฆ่าโดโดเรียไปเลย 6,000นะถือว่าเจ็บนะเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่ว่าฟรีดตัวเนี้ยเราไม่ได้รับ link Big Bad Boss ด้วยนะฮะเพราะว่าฟรีดตัวฟรีเนี่ยมันไม่มี link Big Bad Boss มันทำให้ฟรีดตัวนี้ก็เลยจะไม่ได้ถึกขึ้นมามากมายจากการผลของ link skill แต่เพราะว่าฟรีดโดนตีก่อนนะฟรีดก็จะ โจมตีแบบดูเดือดเลือดพล่าน <laughs> ไม่ใช่เราจะไปเล่นลูกนี้นะมุกก็หนึ่งเขา มันก็โอ้แต่ก็ยังเจ็บนะเพราะว่ามันไม่ได้บวก defense อะไรขึ้นมาแต่ที่ได้ support 2ได้ sup ตัวเดียวสิเพราะว่าฟรีตัวนี้ไม่ได้เจอโกคูแฟมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ support นั่นเอง มาด่าน stage ที่2เราเจอกับกินิวนะโอ้เป็นกินิวทั้งแก๊งเลยเว้ยแล้วด่านสุดท้ายอย่างนี้ก็เจอใครเหมือนจะมีแต่ตัวร้ายเหรอฟรีเซอร์เราก็จะให้ตีแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยแล้วกันเนาะ ตีไปที่จิสแล้วเราก็จะใช้อิคารัสเพราะผมจะเก็บวิสเอาไว้ในรอบหน้า ให้ตีตัวที่ชนะทางไปแล้วกันเนาะ ส่วนตรงนี้เราจะให้ตีกินิวไปก่อนเพราะว่าอย่างน้อยคือถึงแม้ว่าจะไอ้นี่แต่ว่าเราทำเพื่อลด Attack Defense ของกินิวกินิวจะได้ตีซาบอนโดเรียเบาหน่อย มาโดนตีก่อน6 ล้าน 9นะฮะ support 2ตัวก็คือเราได้ support จากฟรี3แล้วก็ยังได้ support จากซาบอนโดโรเรียด้วยเพราะว่าซาบอนโดโรเรียเนี่ยมันสามารถ support Space Traveling ได้ซึ่งฟีดในภาคนี้ยังเป็น Space Traveling อยู่นะ5 ล้านโอ้โหโคตรแรงเลยมันเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งจริงนะสำหรับใครที่ไม่มีก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงในแง่ของ damage นะเพราะว่าต้องพูดเลยว่า cat นี้เป็น cat ที่มีพลังทำลายล้างน้อยนิดนึงเพราะว่าตัวเก่งๆมันนำไปตกที่ LR หมดเลยไอ้พวกตัว Dokkan Fest หรือตัวฟรีมันก็ไม่ได้แบบหวือหวามากประมาณ 2-3 ล้านอ่ะตัวฟรีอ่ะก็แก๊งกินิว <laughs> โอ้โอ้มันคนเดียวเก็บหมดเลยโอ้โห มาฟรี3 ล้าน 8นะ damage น่ารักกุ้มกิ่ม เบิ้ลไม้ตายไปบ่อยหน่อยถ้าเบิ้ลไม้ตายรัวๆเนี่ยไอ้เจ้ากูโดะนี่ตายแน่นอน2 ล้านละ ปิ้ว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  อีกทีนึงนะเฮ้ยอ๋อโอเคตายผมนึกว่ามันเหลืออยู่ปิ่มหนึ่งเว้ยก็เท่ากับว่า ง่ายเลยนะเนี่ยกลายเป็น SBR ที่ง่ายง่ายไปเลยแล้วเมื่อกี้ตอนแรกเราไม่ผ่านได้ไงวะโอ้มี seal ด้วยเหรอผมนึกว่ามีแค่ลด Attack Defense นั่นน่ะ โอ้ดีเลย อือหือ ตายเลยไหม เหลือปลิ่มหนึ่งไม่เป็นไร รอบนี้เราเอาแบบนี้ไปแล้วกันเนาะเราจะให้ตีไปที่ รีคูม เพราะอย่างน้อยก็รีคูมก็คงจะไม่นี่ไหม เราเอาไว้อย่างนี้อ๋อตอนนี้ไอ้เจ้านั่นมันโดนซีลอยู่เพราะฉะนั้นเราเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่เราจะได้ตีรีคูมแรงๆไปเลย แล้วก็ค่อยกระทืบรีคูมแบบจัดหนักจัดเต็ม นี่คือเราผ่านเร็วมากนะ Dokkan Mode เราเพิ่งมาได้ครึ่งทางเองอะแล้วเมื่อกี้นี่เราเล่นไม่ผ่านได้ยังไง <laughs> โอ้โหนี่ขนาดโดนลด attack ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรฟรีตัวนี้จะต้องได้ตีก่อนโอ้แต่ได้ท่าเล็กอะน่าเสียดายเพราะว่ามันเจอตัวร้ายด้วยลืมไปเลยถึงว่าฟรีตัวนี้ไม่ค่อยดีในการเอามาเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าศัตรูในด่านตอนนี้เป็นตัวร้าย แต่ตัวสุดท้ายผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่าตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรเว้ย แต่ดูทรงแล้วล่ะถ้าด่านแรกซาบอนโดเรียเนี่ยตอนเนี้ยเราเจอกับ กีนิวใช่ไหมเพราะฉะนั้นด่านสุดท้ายอะเราน่าจะไม่เจอโกคู <laughs> แปลว่าไม่มีโกคูเพราะฉะนั้น ชัวร์ไม่มีแน่นอนแล้วล่ะ ฟีดนี่ก็เก่งจังเลยขนาดอยู่ที่2ก็ยังเบิ้ลได้ด้วยเก่งเหลือเกิน มาสู่ตัวสุดท้ายนะฮะก็จะเจอกับฟรีเซอร์นั่นเองก็อย่างถ้าอย่างนั้นก็เป็นตามบทข้อสรุปนะว่าฟีดม่วงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในการเอามาเล่นนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แต่ว่าฟีดวัววายอ๋อเราเห็นท่าไม้ตายนะเพราะฉะนั้นเราก็จะกดวิสไปเลยละกันเนาะตอนนี้ฟีดเราก็ได้ยิงท่าใหญ่แบบจัดเต็มแบบจัดหนักจัดเต็มแบบเบิ่มๆคือลือกันเลยทีเดียว ไป จิซึ ถือว่าเป็นตัวละครฟรีที่ดีมากนะสำหรับแก๊งกินิวจิสึเนี่ยทั้ง support แล้วก็มองท่าไม้ตายได้ด้วย7 ล้านนะฮะ sup 2ตัวโอ้ยนี่เราทำทีมมาเพื่ออวยฟรีชัดๆเลย ดีไม่ดีผมว่ามันน่าจะไปไม่ถึงโลน่าไหมฟรีตัวนี้น่าจะโกโอ้โห มัน แข็งแกร่ง <laughs> อย่างว่านะด้วยความที่ว่ามันชนะสีด้วยนะ แม่มัน เก่งจริงๆว่ะ <laughs> เบิ้ล3ทีนะครับแต่ว่าดูทรงแล้วล่ะรอบหน้าก็น่าจะจบแล้วล่ะ โอ้แต่ถ้าอย่างนี้ใครมีโกคูวายก็จะสบายนะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือฟรีดเนี่ยก็โดนตีแรงแถมโกคูวายเนี่ยยังตีตัวละครตัวร้ายได้แข็งแกร่งมากๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเนี่ยควรเอามาลงนะคุณจะจบด่านได้อย่างแบบสบายเลยนะไม่ว่าจะเป็น speedrun หรือเล่นธรรมดา ดีไม่ดีนี่แทบจะ no item ได้เลยนะถ้ามีโกวาย แต่ข้อเสียคือเราคงจะใส่โกวายได้แค่ตัวเดียวในทีม ฟรี3เรานี่มันดีจริงๆเลยต้องบอกก่อนนะว่าฟรี3ผมนั้นปลด2ทางนะมันอาจจะดูเก่งผิดหูผิดตานิดนึง จะตายแล้วอีกนิดนึงทำไมไม่ฆ่าไปเลยล่ะ <laughs> ทำไมไม่ฆ่ามันไปเลยล่ะเราจะได้จบด่านกันแบบว่าชิวๆทุกคนจะได้เข้าใจว่าด่านนี้จริงๆแล้วมันง่ายเราเล่นมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก <laughs> แค่ตัวละครมันเก่งเวอร์ขนาดนั้นนะสำหรับแคทนี้นะ ต้องบอกว่าตัวที่เราเอามาเนี่ยมันเก่งเวอร์กันไปนะฮะ มาจัดไปเลยฟรีเซอร์ฟรีซ่า นัดเดียวจบแบบจอด ด้วยความที่ว่าฟรีตัวสุดท้ายเป็นสีแดงมันทำให้ฟรีวายนั้นก็จะแข็งแกร่งโคตรๆแล้วก็ถ้ามีโกวายก็จะการันตีติดคิแล้วก็ตีหลายรอบได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็มูตู้นะครับสำหรับแคทนี้KO กันเลยทีเดียวนะฮะก็จบกันไปกับ Planet Namek Saga แบบชิวๆไปเปื่อยๆแบบไม่น่าเชื่อว่าจะง่ายขนาดนี้ส่วนอะไรที่เกิดขึ้นในต้นคลิปถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกันแล้วกันนะ <laughs> เอาละฮะก็ถือว่าเราไปดูหน้าสรุปกันนิดนึงกันละกันนะก็เราใช้เวลาไปทั้งหมด6นาที48 6นาที48เราจบไปกันไวมากเลยนะถือว่าเราจบภายใน7นาทีโดยที่เราใช้ไอเทมแค่นิดเดียวถ้าเราใช้ไอเทมแบบ speedrun จริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ทีมนี้ในการ speedrun ได้โดยที่ไม่ถึง5นาทีเลยก็เป็นได้นะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่มีตัวละครขนาดนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้แก๊งกินิว EZA นะฮะแล้วก็หา lead ไม่ว่าจะเป็นโกเมกหรือพิกโกโลอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้ด้วยกันสำหรับใครที่ผ่านแล้วโดยที่ไม่ได้ใช้ทีมนี้หรือใช้ทีมนี้ท่านจะผ่านเร็วผ่านช้ายังไงก็อย่าลืมมาแบ่งปันความคิดเห็นให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะอย่าลืมแชร์กันด้วยนะฮะในคอมเมนต์นะฮะว่าผ่านแล้วกันหรือไงยากไหมขนาดไหนอะไรยังไงก็ตามนั้นนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และรับชมกันจนจบเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ